ดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆมามาแล้วลูกชายผมมาแล้วมาลูกมา แต่พ่อเช็ดตัวให้ เปียก เปียกฝนครับเพื่อนๆพอพอฝนตกเนี่ยรีบวิ่งมาหาพ่อเลยเนี่ย <laughs> อยู่นอนเฉยๆลูกเดี๋ยวพ่อเช็ดตัวให้ เดี๋ยวพ่อเช็ดตัวให้ครับอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอย่าดื้อ เปียกพอฝนตกเนี่ยเปียกฝนรู้นะเพื่อนๆนะ รีบวิ่งออกมาหาผมเลย <laughs> ไปลูกหน่อยเถอะ เปียกหมดนะลูกเนี่ย เนี่ยถ้า ไม่เอาอย่าดื้ออย่าดื้อเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเช็ดตัวให้อยู่เฉย เปียกฝนนะวิ่งออกมาหาพ่อเลย วันนี้ฝนตกตั้งแต่หัววันเลยนะเนี่ย นี่แห้งยังอะลูกแห้งยัง เจ้าเพชรดำนี่น่ารักมากเลย นู่นเหลือเจ้าขาวนะเจ้าขาวยังอยู่นู่นน่ะนู่นเพื่อนๆ นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดให้เจ้าขาวด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะลูกเดี๋ยวพ่อเช็ดให้เพชรดำก่อน เอ้ยหนาววะลูก หนาวไหม มีลูกชาย ลูกชายสุดหล่อสองคนครับ อยู่ดิเพื่อน พูดรู้เรื่องเวลาบอกว่าไม่ไม่ดื้อไม่ดื้อเขาก็ไม่ดื้อนะครับเพื่อนนะ เปียกเลยเช็ดให้ หนาววะลูก แห้งแล้ว หางเปียกแล้วลูกเอ้ย แห้งแล้วครับ รู้เรื่องมากเลยพอ <laughs> พอฝนตกวิ่งมาหาพ่อเลย <laughs> หางจุดตูดมันเลย โอ้ย จะเรียกว่ามีบุญ มีบุญบุญกุศลถึงกันนะครับเพื่อนๆนะ ขนาดเป็นเขาเป็นโจรเขายังมา ยังรู้จัก มาหาที่พึ่งพาอาศัยอ่ะ ผมคิดว่าต้องมีบุญต่อกันนะกับไอ้เจ้าแมวเหมียวสองตัวเนี่ย น้องเพชรดำกับน้องเพชรขาวนะครับเพื่อนลูกชายผม นี่แห้งแล้วลูกแห้งแล้วอ่ะ แห้งแล้วครับอ่าพอแห้งก็กระโดดลงเลย <laughs> โอ้ย ดูแลกันไปเหลือเจ้าขาวมาลูกมานะครับเดี๋ยวพ่อเช็ดตัวให้มา มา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 เดี๋ยวพ่อเช็ดตัวให้เอออ่า นี่ไงมาเอาลูกมา เดี๋ยวพ่อเช็ดตัวให้ลูกมาอยู่เฉยลูกอยู่เฉย อืมอยู่เฉยลูกอยู่เฉยอย่าดื้อนะ ไม่เอาไม่เอาหนูอย่าดื้อขาวอย่าดื้อ เดี๋ยวพ่อเช็ดตัวให้ให้มันแห้งก่อนลูก อยู่เฉยอยู่เฉยอย่าดื้ออย่าดื้อ เนี่ยครับเพื่อนๆดูดูลูกชายผม เจ้าเพชรขาวนี่จะรูปหล่อ เจ้าเพชรดำก็รูปหล่อ ไม่เอาลูกไม่เอาอย่าดื้อนะอย่ากัดอย่ากัดผ้านะ นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆก่อนเดี๋ยวมันแห้งก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมันแห้งก่อนมันลอย <laughs> ไม่อยู่แล้วเพื่อนๆ <laughs> แห้งยังหนูแห้งยัง แห้งยัง แห้งแล้วครับ <laughs> อยู่เฉยครับลูกอยู่เฉย น่ารักมากๆเลย เนี่ยเพื่อนๆดูแลกันไปนะลูกเนาะ เวลาฝนตกนี่รู้สึกวิ่งรู้รู้จักวิ่งมาหาพ่อเลยเนี่ย <laughs> สองหนุ่ม แห้งแล้วลูกแห้งแล้ว อย่าเพิ่งออกไปนะลูกนะอย่าเพิ่งบอกไปวิ่งเล่นนะฝนตก <laughs> รูปหล่อ ไม่ต้องออกไปนะฝนตกไม่ต้องออกไปไหนนะรู้ไหม เนี่ยแห้งแล้ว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 ดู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  ฝนตกไม่ต้องออกไปนะลูกนะอยู่นี่แหละ